คนเราเกิดมามีอายุยืนยงก็เพราะว่าไม่ปลดปรงชีวิตสัตว์เกิดมาร่ำรวยทรัพย์สมบัติก็เพราะว่าชอบบำเพ็ญทานเกิดมามียศศักขกานเพราะไม่ขี้อิจฉาเกิดมามีรูปร่างงดงามโสภาเพราะไม่ขี้โกรธเกิดมาไม่มีโรคภัยให้ทุกข์ให้โทษเพราะไม่ชอบทรมานสัตว์ เกิดมามีชื่อเสียงไม่วิบัติเพราะชอบรักษาศีลเกิดมาไม่ถูกคดีหรือถูกติชินเพราะไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นเกิดมามีบริวารดาาตื่นก็เพราะว่ามีเมตตาเกิดมามีปัญญาเพราะชอบฟังเทศฟังธรรมลุงปู่จึงเทศตลอดชีวิตเผยแผ่ธรรมตลอดชนชีพของลุงปู่ คนเรานี่หนอเกิดก่อสังขารเพราะกรรมบันดาลให้เราเห็นผลตัดโลกหมุนเวียนหันเหียนเวียนวนเพราะกรรมของตนส่งผลเกิดมาอายุใครสั้นมาพรันตายจากถ้าเขาไว้มากชาติก่อนนั้นหนาเกิดมาชาตินี้กรรมตามบีทาต้องมรณาเสียมเมื่อเยาว์วัยเกิดมายากจนขัดสนเงินทอง ข่วงท้าวของไม่ต้องสงสัยมีคนมาบอกออกปากเรี่อยรยก็ไม่เคยมีใจในบุญสุนทานเป็นคนตรณีที่เรียกว่าขี้เหนียวเก็บเงินอย่างเดียวเพราะหลงสังขารพระเห็นเนนชีไม่มีเจือจานเกิดมาจนอ่านขอทานเขากินบางคนเกิดมาสง่าด้วยยศไม่เคยคิดคดอิจฉ้าครสิ้น มีมุทิตาอยู่ในดวงจินชาตินี้ระบินชื่อเสียงระบือบางคนเกิดมาโสภาบุดพองรูปร่างเอี่ยมอ่องใครมองร้องหือหล่อสวยสครานชาวบ้านเลื่องลือก็เพราะใจไม่ถือเอาโทษโกรธใครยิ้มแย้มแจ่มใสในการทำบุญกุศลอุดหนุนให้หน้าตาสดใส ปฏิบัติพ่อแม่ยิ้มแต้ชื่นใจปุ้นส่งผลให้ใบหน้าโสผินบางคนนั้นหนาเวลาทำบุญจิตใจเคืองขุนในบุญทั้งสิ้นเกิดมาชาตินี้มีอันจะกินหน้าตาเขาสิ้นโสพผินโสภผาคนชื่อเสียงดีไม่มีวิบัติชาติก่อนเคร่งครัดอยู่ในศีีห้า ดีนปรุงชีวิตติดตัวเขามาชื่อเสียงลือชาใครดา่าไม่หลงบางคนชาตินี้มีคดีเยอะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอขึ้นศาลจนหลงเพราะชาติก่อนนั้นเขาชอบยุยงนินทาส่งส่งไม่ตรงความจริงมาชาตินี้หนาต้องผูกหาความชื่อเสียงเลวสามไม่งามศักดิ์สิ่ง ถูกศาลตัดสินหมิ่นเขาจริงๆไม่รอประวิงนอนกริ้งในกรงบางคนเกิดมาสง่าชื่นบานมีตักอักรฐานบริ